พบกันน้องหลิงหลิงในช่องหลิง NP นะคะ วันนี้หลิงหลิงจะมาเล่นเกม Dress to Impress นะคะ มันจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มจากเข้าเกมไปเลยนะคะ
Okay.
เดี๋ยวจะมาสอน teleport ไปเล่นเกมแบบ free play นะคะ ใครที่อยากเล่นแบบ free play นะคะ ก็กดเปิดเมนูค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ บอกว่า Open Menu นะคะ
Okay.
แล้วก็กด Teleport ค่ะ แล้วกด Free Play Mode นะคะ กด Yes ค่ะ แล้วก็รอเด้งไปฝั่งโน้นนะคะ ระหว่างรอก็รอนะคะ ส่วนมาถึงแล้วก็ต้องรอค่ะ มาถึงแล้ว ไหนๆก็มาแล้วงั้นมาเล่นเลย งั้นเดี๋ยวหนูจะมาแต่งตัว เกี่ยวกับอะไรดีคะ ขอคิดก่อนนะคะ ขอธีม งานไอ้นี่ลืมแล้วว่าค่ะ มันงานเลี้ยงน้ำชาเลยกันนะคะ เริ่มจากไปเอาหน้าก่อนนะคะ
Okay.
โอเคค่ะ แต่งหน้าก่อนนะคะ
Okay.
แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปใส่ทรงผมค่ะ
Okay.
ว้าว ทรงผมแบบอลังการอลังการค่ะ ต้องใส่ให้อลังการนะคะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ
Okay.
เสื้อผ้าเราต้องการแค่กระโปรงนะคะ เดี๋ยวเสื้อเราไปตามหาเองค่ะ ก็กดตรงนี้นะคะ แล้วหนูกด skirt one นะคะ โอเคค่ะ สวยแบบสีอ่อนๆนะคะ แต่หนูจะปรับระดับสี แล้วก็ที่สองสีม่วงนะคะ ต่อไปเสื้อผ้าก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่หนูว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ขอดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว มีเสื้อเยอะแยะเลยที่จะให้เลือก ว้าว เสื้ออันนี้ก็สวยนะ แต่ว่ามันไม่เข้ากันอะเสื้อตัวนี้กัน อุ๊ยเหมาะ งั้นตัวนี้ เสร็จปุ๊บเลือกรองเท้าค่ะ เอาไว้หรูๆเลยนะคะ ก็สีม่วงค่ะ เสร็จปุ๊บต่อไปนะคะ เราก็จะมาถือดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ ถือดอกไม้ค่ะ ใจด้วยนะคะ นี่ค่ะดอกไม้ นี่คือช่องหลิงไอพีนะคะ แล้วก็ ชอบมากที่จะเล่น เกมนี้ คือธีมนี้สวยใช่ไหมคะ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าสวยหรือไม่สวยนะคะ ธีมต่อไปค่ะ ก็เป็นธีม ที่หนูจะชอบนะคะ หรือว่าตัวเองน่าจะชอบ เดี๋ยว ก็คือเดี๋ยวจะ หา รองเท้าก่อนนะคะ อุ๊ยไม่ใช่คู่นี้นะคะ แต่งแค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วค่ะว่าหนูจะแต่งธีมอะไร ขอ หาเสื้อไม่เจอ นี่ไง กระดุมก็ต้องเป็นสีแบบอ่อนๆหน่อยก็ได้ค่ะ แบบสีเทาแบบนี้ เอ๊ะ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  รู้หรือยังคะว่าหนูแต่งธีมอะไร หนูมีตั้งหลายธีมที่ให้ทุกคนเลือกนะคะ เป็นโรงเรียน เป็นธีมอะไร โอเคนะคะ ต่อไป เราก็จะมาไปเอาที่ หนูไม่รู้นะคะว่าจะเอาแบบไหน ที่เราจะมา แบบเรียกว่า ไม่รู้เลยค่ะว่ามันคือจะเอามาใส่อะไร ขอดูก่อนนะคะ ถ้าทายว่าธีมนี้คือธีมอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะหลิงหลิงน่าจะเล่นได้พอแค่นี้แล้วนะคะ ไว้เจอถ้าชอบคลิปนี้ เกมนี้ชื่อว่า Dress to Impress นะคะ ไปเล่นได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องหลิง NP นะคะ บ๊ายบาย